เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับ นี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆไม่ชมเล็กซื้อเล็กอยู่นะครับ เป็น บ้านพร้อมที่ดินนะครับ พื้นที่กว้างๆบรรยากาศดีร่มรื่นไม่แออัดไม่วุ่นวายครับ พื้นที่ตัวบ้านก็เยอะ ตัวบ้านเพิ่งรีโนเวทให้ใหม่ครับ สวยเหมือนใหม่เลย มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำครับ สวยเหมือนใหม่ครับ ไม่ต่างจากบ้านใหม่เลยรีโนเวทใหม่ให้ทั้งหลัง 1 ห้องครัวครับจอดรถได้ 3 คันในโรงจอดรถครับ เคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานก็ติดตั้งให้ครบ พร้อมใช้งาน ห้องน้ำกว้างๆ พื้นที่เหลือเยอะมากครับ แปลงนี้ 103 ตารางวา พื้นที่เหลือเยอะทำสนามหญ้าปลูกต้นไม้ปลูกผลไม้ได้สบายๆ มีเพื่อนบ้านมองเห็นกันไม่เปลี่ยว ใกล้ตลาดใกล้ร้านค้า ใกล้โรงเรียนนะครับ สนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ แปลงนี้อยู่หัวทะเลครับ ใกล้กับโรงเรียนสารสาสน์หัวทะเลโคราชครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย 1,950,000 บาท เบอร์โทรผู้ขายใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ